แหล่งท่องเที่ยวใหม่
ใส่เดี๋ยวนี้
นี่ด่าน
ซ้ำนี่นะ
<laughs> แหล่งเดี๋ยวแหล่งท่องเที่ยวใหม่
ชอบชอบกูตีวะ
แหล่งท่องเที่ยวใหม่ของ บ้านนาหว้าเด้อครับเด้อ
เขาสิไปใส่ครับนี่มัน
นี่กำลังสิพาไป ด่านกระบก ด่านกระบกซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของ โรงเรียนบ้านเฮา เป็นเป็นด่านที่คนพบใหม่
บรรยากาศเศร้าๆครับ
โอ้บริเวณกว้างขวางเด้อพี่น้องเอ้ย โรงเรียนบ้านนาหว้าเหนือนี่บ่ธรรมดาเลยครับย่างอยู่สองมือก็บ่ ทั่วเลยครับ
อยากอ้อมไปอ้อมมาบ่
อ้อมไปอ้อมมาหมองเก่านะ <laughs> ย่าง ไปเลยครับเด้อเดี๋ยวผมทางทางเข้าไปก่อน
เจ้าคือว่าทางมาแต่บุญรถ
เอาครับนี่ นี่แหละครับ นี่แหละด่านกระบกนะ แม่นหมดตัวนี้ของท่องเที่ยวแห่งใหม่ตัวนี้ นี่จื้อ นี่ ภูเขาเก่านี่ผมว่านะคุณน่ะ ก็ต้องไปไกลยาก <laughs> โรงเรียนเฮามันมาตรฐานนี่ดีเด้ ทายเห็นนั่น เอากันจะปื้อกันนี่ล่ะ <laughs> ได้เห็นจะปื้อกันโง่แม่นเอา เอาต่างคนต่างไทยพี่น้อง มันง่ายดีเด้ นี่เดี๋ยวเด้อมันก็ได้ภาพเถอะวะ
ภาพอย่างอีก
เดี๋ยวหน้าว่าเนื้อมีหอดด่านเอ้า เดี๋ยวขึ้นเบิ่งที่
อันนี้บ่ครับที่เขาเอื้อนด่าน
เออนี่ละด่าน แบบด่านกระต่ายเลยเด้ ต่อจากหันไปก็จะเป็นปลาดงคำเดือย
โอ้
อืม บรรยากาศขนาด ลูกเสือก็สิมา เดินทางไกลเขาผจญฐานอยู่นี่แหละ
ทานยังครับพี่
อันนี้คือฐาน แต่เก่ามันเป็นฐานนี่หาถกเถกบ่ เออมองนี่เฮ็ดให้มันยากๆแน่จังหน่อยนะ นะเอาไป เอ้ยผู้ใดมากิน อย่างนี้นี่ นี่เด็กต้นกระบอก นี่พี่น้อง นี่นี่ต้นกระบอกนี่ต้นกระบอกน้อยเด้อนี่นี่เขาเอิ้นว่าด่านกระบอกเด้อพี่น้องเด้อ เอา นี่ย่ำบรรยากาศย่ำเช้าๆจังซี่ สดชื่นแจ่มใส ดีขนาดผมก็นั่นซื่อๆดอกครับตัวใดใหม่ที่มัน แห้งมันหยังผมก็สิซื้อ ขึ้นไปอยู่ประจัก <laughs> ไป ไปอ้อยไฟไปดังไฟนะ
แก่ไม้ไปอ่อยไฟพร้อมบัดนี้
อืมเอาไม้ไปอ้อยไฟนำตัวนี่ผู้เฒ่าเพิ่นว่า อืมไปให้ไปหน้าไปดงต้องมี ฟืนติดไม้ติดมือมานำมันจังบ่ทุกข์บ่ยากเพิ่นว่านะ นั่นน่ะ
ไป
ย่างสิบมือบ่หมดเดือนเฮาก็ยังว่า
<laughs> เมียแล้วย่าง <laughs> ย่างอ้อมไปอ้อมมา
ออกไปออกมาสี่สิบกว่าไรเด้อพี่น้องเด้อสี่สิบกว่าไร สี่สิบกว่าไรบนเว้าโพด
โรงเรียนใหญ่เดะ
โรงเรียนใหญ่เนี่ยในตำบลเนาะ นี่มันเป็นจุดแข็งเลยครับนี่นะเป็น เป็นจุดแข็งของโรงเรียนเฮาได้นี่เบิ่งที่ล่ะ
หินนี่บ่อ้าย
เออ เพราะมันแข็งนะ
<laughs>
งามบ่
มานั่งวิปัสสนาอยู่นี่เป็นหยังล่ะ
เว้ยย่ำนี่ย่ำคำย่ำเนี่ยเขามานั่งเล่นอยู่พี่
ถือเต็นท์ถือหยังมาพร้อม
เออเออถือเต็นท์เขามานอนเต้นเล่นอยู่พี่ก็ได้เขามันเข้ากัน คุยกันเล่น นี่ช่วงปีใหม่นี่มาเข้าดาวอีกไม่อยากได้เอาบรรยากาศตรงนี้
ก็ฮอดผาแต้มพู้นล่ะติ
เอ้ยผาแต้ม อยู่ที่ผาแต้มมันบอกพี่บอกน้องเขา <laughs> แต่ว่ามันเป็นตีนของผู้พันนะนี่ จากนี้ก็ไปเรื่อยๆไปทอดดงคำเดือยผุนออกผุนผู้สะดอกบอกดอกบัวผุนนะ ผุนมันก็ไปผุนได้นี่นี่บ่มันเว่าเล่นเด้เริ่มตั้งแต่อำเภอเขมราฐผุนเลยมา
อืม
เออ แม่นเมื่อเลยตีนของผู้พัน เอาเอาฟืนเป็นอาชีพเก่าของผู้ขาหรอกครับเอาฟืน
คนเก็บฟืนบ่
เออ ตัวสิไงมาได้ก็เอาฟืนนี่ถ้าไปนี่ก็ที่มีด่านนี่ได้ครับนี่ นี่ ยางไปเบิ่งอีกห้อง พูดแม่นมัดเลยนี่
มันคือรกแท้เลย
นี่แหละเขาต้อง เห็นยางเข้าไปได้อะ คุณได้ยินเสียงนกฮ้องวะ
นี่แต่เสียงเพลงแล้วตอนนี้
อืม อ่ะผู้ใหญ่บ้านกำลังเร่งเครื่องเสียงพี่น้อง วันนี้บุญเขาจี้ บุญเขาจี้บ้านนาหวาเด้อครับ ผู้ใดสิไป เฮ็ดบุญพี่น้อง นี่แหละเพราะ เหตุสิบสองข้องสิบสี่ ของบ้านของเมืองเฮานะครับประเพณีเฮาคล้ายๆกันล่ะพี่น้องไทยอีสานเฮา
อืม
กับคนลาวเฮาเด้อคล้ายๆกัน บ่แตกต่างกันดอก
ไปไสอีกบัดนี้
เดี๋ยวเบิ่งนี่ล่ะจัง นี่พี่น้องเด้อครับพี่น้องงามอีหลีเด้อพี่น้องพูดดานตัวหนึงนั่นเห็นบ่เฮา
อืม
มันบ่อยากเว้าหรอกพี่น้อง คักอีหลีนี่โรงเรียนผมอยู่มานี่ ยี่สิบห้าปี นี่นี่
หัวปลาวาฬตัวน่ะ
เออ
คล้ายๆบึงกาฬเลยบ่
เออมันต้องตัวนี่เด้อพี่น้อง
คล้ายๆของบึงกาฬบ่
เออนี่ครับ หัวปลาคอครับ
<laughs> กำลังเฮ็ดสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
สาธุเด้อ
ไหว้ฮอดหินบัดนี้
เจ้าแม่นางธรณี เออ ให้ลูกให้หลานได้ทำสะอาดให้ ให้คุ้มครองลูกหลานเด้อ นะ พุ่นน่ะมันลาดลงไปหุ่นได้หุ่นไหนมันธรรมดาได้หุ่น
เออ
มันลาดใช่แล้วนั่น
อันไหน
ฮะ ไป เออ
เอานั่งวิปัสสนาก่อนสัก
อืมสักครู่วะ โอ้ พูดได้ยังไง อ่ะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยว อืม เอานั่งที่ละนั่งขาเลย เอาเบิ้งมันลาดออกมาคุณ ปีนึงกัน การเพิ่น น้ำไปไร เป็นเดือน โอ้
เออเอาละบาดนี้
เอาครับเนาะน้ำเหนียวนี่ดอกบัวอาบน้ำสามมือเลย
<laughs> เนี่ยฟันนอนหินบาดดิ
อืมผมก็เห็นเหรียญซื้อมันทดสอบผ้าครับ
ผ้าก็ได้ <laughs>
มันแกนมันแน่นบ่
ตายแล้ว
เอองามเลย
อืม
เหมาะด้วยประการทั้งปวงเด่น นี่เฮา
นั่งจำศีลอยู่พี่แล้ว
อืม อืม ผมปงปงไว้ไว้ผมก็ได้ ตัดเมื่อวานนี่ <laughs> เงาเลยมือ แชมพูยี่ห้ออิหยังวะ จำบ่ได้เลย สีดำๆไหม
จอที่อยู่อ่ะ
บ่ สีดำๆแต่ฟองดีดี ฟองมันอยากนั่นหรอก ฮะ เบิ่งเหนียวมันยี่ห้ออิหยังคันแสบๆหัวเลยดอก ก็มันตั้งใกล้ๆกันกับมันนั่นเด้อ กับมัน กับมันยาเคลือบ นั่นนะ <laughs> ยาเคลือบเบาะรถ <laughs> มัน ถือผิดบ่ใส่ผิดบ่ เอาพี่น้อง ผมก็สิมาซุมื้อแหละ มาทำสะได้มื้อละเล็กละน้อยก็ดี
<laughs> มากูมือบ่ได้เด้
มาซุมื้อ
อ้อ มานั่งสมาธิสักครึ่งชั่วโมง
มานั่งสมาธิเนี่ยครับ นี่พระลานตัวนี้เขาต้องเฮ็ดเป็นพระลานเลยเพื่อเพื่อได้ได้ย่างนะ
อืม
ต้องเอาพวกอันนั้นออก อิหยังก็น้ำเนื้อนี่ ออกเพื่อได้ พวกกระรอกกระแตหลายเลยตะกี้
กูมือนี่ดีครับ
กูมือนี่ก็หนีไปใส่หมดแล้ว มันอยู่ไกลคนคนก็ไกลมัน
ผมมีห้อยตีนไดโนเสาร์ตัวไหน
ทีมไดโนเสาร์มันอาจจะมีอยู่แต่ว่าต้อง
หาดีๆว่ะ
ความสะอาดมันกว่านี้ก่อนแล้วมันจะเห็นอยู่ดอกคิดว่านะ
เกิดเป็นผู้ค้นพบ
เออ
รอยเท้าไดโนเสาร์คนแรกเฮ็ดจั่งใด
โอ้ยบ่ยากเลย เขาก็เป็นผู้โด่งดังแล้วเว้ยผมศิลป์
สายพันธุ์ใหม่
ผมศิลปากรก็ ต้องการพบตัวพุ่นแล้วเว้ย
สิริสมภพฟาบาซิเอเฮ็ดจั่งใด
เออโอ้
สาย
มันยี่ห้อหยังมันยี่ห้อมันยี่ห้อไก่ย่างตัวนั้น
<laughs>
<laughs>
<laughs> ตั้ง ตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติเนาะ
เกลียดมันบ่
<laughs> ไดโนเสาร์ใส่
เห็นบ่เอ๊ะเอ๊ะบะ อาร์ ซี เอ ว่าซั่นเห็นบ่ บ่ไก่ปลาขันก็ ไก่บ้านเด้อพี่น้อง
<laughs>
มันก็มีความสุขเฮาเอามือละเล็กละน้อยเฮามาในคนในฐานะเฮาเป็นคนโรงเรียนนี่
คนแต่ดั้งแต่เดิมเลยนี่ครับ
นั่นเห็นบ่ งามเด้อตั้งแต่นักท่องเที่ยวกินแล้วมันบ่จัก จีบจักแดน
เก็บบ่ถูกที่ติ
กินก็บ่มีมารยาทหยัง
โอ้ย นักท่องเที่ยวนี่ก็ดาย แน่
มันมีนักท่องเที่ยวเด้ เพื่อนก็ว่าสิมา ดำเนินการซีโรเวสตะคุณพี่น้องเอ้ย ไปพาเครื่องคอมพิวเตอร์พวกเราบ่มีจักโครงการหยัง ไปมาก็ได้กิน กันหน่วยไก่ซื่อ จากละเมื่อจากบ้านไป ผมกลับไปบ้านแล้วว่าสินอนซั่นเลย โอ้ว่าสิอาบน้ำ <laughs> ว่าสิอาบน้ำเย็นๆแล้วก็นอนทาแป้งเปาโล เย็นๆมา นอนหลับพร้อมครับเปิด ยูทูบ นอนสอดแจ้งครับตีห้าตื่นเทื่อนึง ตีห้าห้าสิบ ตื่นขึ้นมาเอาจาก พี่น้องเด้อ มื้ออื่นผมยังสิมาใหม่ ครับ
เอาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อ้าวเมื่อยเอาแล้วเนาะมื้ออื่นผมยาวกว่าเก่าแล้ว
อือ
แชมพูยี่ห้อดีเนาะ <laughs> อ่ะไปไปอาบน้ำอาบท่าก่อนพี่น้องแต่งตัวไปโรงเรียนกันเด้อ แขวกับพ่ท่านถูดอก อืมตื่นขึ้นมาก็มาโลดอ่ะคือเอาไม่กวด เอาโทรศัพท์ก่อนบัด อ่ะ
คือลืมโทรศัพท์อีกแล้ว
เรื่องโทรศัพท์ครับอ้าวทำสะอาดมือละเล็กละน้อย พี่น้องพี่หน้าไปนี่ละ อันนี้บนต้นวะนี่ต้นผักหวานป่านี่เห็นบ่ครับ
นี่
แม่นบ่นี่บ่แม่นครับบ่แม่นครับ
บ่แม่นแล้ว เป็นเครือตั่ว
เป็นเครือเจ้าครับบ่แม่นดอกครับผม <laughs> ผมตาโอ้ มีแต่ฟืนเพิ่น
เอาละครับ คนเก็บฟืนครับ
เอาชี้ไปครับคนเก็บฟืน
เบื้องบน เป็นแผ่นฟ้ากว้าง
นี่ก็ ปล่อยให้มัน แต่ติงทะดอกดิ่งตะติงหล่น
โอ้เป่าแคนใส่ติ
ติ้ง เป่าแค้นไป
เอาเลยครับ
ติ้งดอนเทระเลนเทนแลนเทระเลนเทนหล่น ให้กูตีมาเป่าแค้น ขอสิเป็นคนลำ
เจ้าเด้ นี
ลำเจ้าอีดีเด้ทายเป็นเอ็มวีนะ
่
ตนโตระดอนโตดอนโต ครับเมื่อครับเมื่อเมื่อเมื่อพี่น้องเมื่อ หากินของง่ายบัน ได้เวลาแล้ว
ไปทางต้นกระบกบ่ครับ
เออ เอาออกพี่ละ
เบิ่งครับบรรยากาศครับ
ผมผมบอกเลยละย่างซิบมือเลย เรียนห้อง
ฮอดแล้วบ่ครับ
ฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้วก็ฟืนนี่เราไว้จะดังไฟยามมื้อแลงไฟผิงยามหนาวเข้ามา
โอ้ย
อืม
ลึกกว่าฟืนครับ
เออเอามาอีก มามานั่งเพื่อก่อนก่อนสิไปอาบน้ำ เออผู้ใดนอนบ่ว่าบ่ปิดไฟเนาะบัดเนาะ แป้งเอ้ย บ่ปิดบ่ไฟละ อ้ายไปพูดมาหลายหอบไปได้อีกหกเดือนยังพอกันเด้อพี่น้อง
<laughs> สูตรเก่า
อีก <laughs> อีกหกเดือนเออทรงผมก็ได้พี่ได้ ทรงผมครับหวีก็บ่ไปบ่มา <laughs> บ่ได้สาจักเที่ยเออ
ได้หยังกินครับมื้อนี้เรา
ยามมื้อเช้า บ่รู้เด้อแต่เพราะว่า อั่นเมื่อคืนนี่อ้ายว่าสิมาเข้า
อืม
มันนอนหลับเด้ นอนหลับยาวพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาซ้ำครับจักสิเอาข้าวไสกิน
บ่ได้ บ่ได้มาซ้ำครับ <laughs>
แต่ที่ตนครับคู่กันพัก เงินเดือนนี้ก็หมดแล้วครับหมดแต่เมื่อวานนี่ครับ <laughs>
สิอยู่จั่งใดล่ะบาดนี้
ก็สิยากอิหยังครับก็สิหางมกินปลานำหมู่นี้ตั่ว <laughs> ปลาอยู่หนอง <laughs> เหลือเหลือ
บ่น้ำบ่น้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วบ่
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับอยู่หน้าอาคารพุทธรักษาก็บ่มีดอก <laughs> อยู่หน้าอาคารสี่นี่ อ้าคือสิ อิ่ม
เพิ่นยังเอาปลาคาร์ฟมาปล่อยอยู่
เอออิ่มท้องอยู่ดอกมื้อแลงครับ แต่ก็มีคนร่วมกระบวนการหลายอยู่ดอกครับ
<laughs>
แต่ก่อนผมเป็นมืองมบัดนี้มันสิมีมืองมแทนผมอยู่ <laughs> ต้มใส่บักแข้งพี่น้องเอ้ย ป่นใส่บักแข้งนี่ แซ่บแท้ๆบ่ต้องห่วง อืม